สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็วันนี้นะครับที่หน้าบ้านลุงนะครับ เกิดอะไรกันขึ้นนะครับ เอฟ ซี นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็เป็น ปรากฏการณ์นะครับ ชุดเขียวนะครับนี่นะครับ ปรากฏการณ์ชุดเขียวกันนะครับเป็นปรากฏการณ์ชุดเขียวนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเป็นเต็มหน้าบ้านลุงเลยนะครับนี่โห นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ นะครับก็มีการแต่งหน้ากันด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ โอ้แต่งหน้าแต่งตากันเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ นะเขาแต่ง นะครับแต่งหน้าแต่งตานะครับโอ้มีชุดเขียวเต็มเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับมีแม่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ อืม นะครับโอ้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ โอ้ปรากฏการณ์นะครับชุดเขียวนะครับนะชุดเขียวเต็มหน้าบ้านลุงเลยนี่นะครับ นะครับอันนี้ก็เต็มเต็มลานนะครับองค์ปู่ นะครับ เต็มลานองค์ปู่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ น่ากลัวจะมีการลำเกิดขึ้นนะครับ
ขึ้นไลฟ์ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะเขียวอองตอง
นะครับผมโอ
เขียวเหนียวซับ้นะคะวันนี้นะคะ
ชุดเขียวเต็มเลยวันนี้อ๋อ